ก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้ก็มารีวิวอัปเดตให้พี่ให้น้อง ได้หายคิดถึง มื้อนี้ผมพาพี่น้องมา ย่านพระโขนงครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ในอดีตเคยมาอยู่กรุงเทพ ต้องเคยมาเที่ยว ย่านพระโขนงเด้อครับ เพราะว่าสมัยก่อนนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย จักโรงหนังจักห้างมาร่วมอยู่นี่ สมัยก่อนนี่ โอ้ยริมถนนริมฟุตบาทนี่แทบสิบ่มีหม่องเดินพี่น้อง นี่สะพานลอยในตำนาน ผมเคยมาขึ้นสมัยก่อนนี่ กว่าสิย่างได้พี่น้องเอ้ยวันเสาร์อาทิตย์คนเต็ม สมัยก่อนนี่ คึกคักอีหลี มื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้อง ย้อนกลับมา อัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งว่าปัจจุบันพระโขนงสิเป็นจั่งใดครับ ตามผมมา นี่ก็คือภาพปัจจุบันของพระโขนงพี่น้อง เดี๋ยวผมก็สิเว้าย้อน อดีต เรื่องราวของย่านพระโขนงให้พี่ให้น้องฟังไปนำ พระโขนงก็เป็นชุมชนบ้านเรือน มีสวนเกษตรได้พี่น้องแต่ก่อนผู้คนประกอบอาชีพ เกษตรกรรม มีชุมชนริมน้ำแต่ก่อนเพิ่นก็ใช้เรือสัญจร และก็มีตลาดน้ำซึ่งเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิม ต่อมาสภาพสังคมเปลี่ยนไป คนที่เคยทำอาชีพเกษตรก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นรับจ้างหรือค้าขาย ย่านพระโขนงเมื่อช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบ เด้อพี่น้อง เคยรุ่งเรืองมากนะครับเป็นย่านการค้าที่ทันสมัย เป็นไลฟ์สไตล์สำหรับมหาชนครับ คือผมว่าล่ะมีโรงหนัง แบบจ่ายครั้งเดียวดูได้ทั้งวันครับบ่ว่าสิเป็นโรงหนังพระโขนงโอ้ยมีหลายโรงพี่น้อง แล้วก็มีพลาซ่ามีตลาดการค้าคึกคัก ผู้คนก็มาเที่ยวมากินอาหารเครื่องดื่มถือว่าพระโขนงเป็นย่านที่แบบว่า คนมาเที่ยวหลายอีหลีเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นสะพานลอยในตำนานคือกันเด้นี่ นี่สร้างมาโดนเลยเด้ครับนี่ แต่ก่อนนี่แน่นเลยเด้ จักคนขายของบนสะพานแล้วก็ริมฟุตบาทพี่น้องคึกคัก ห้างก็หลาย ข้ามสะพานลอยมาฟังทางนี้ผมสิพาพี่พาน้องเข้าไปในตลาดครับ นี่ครับของก็ขายหลายคือเก่าอยู่เด้ แต่ส่วนมากผมสังเกตเบิ่งครับพี่น้อง มีอันแต่คนพม่าหลายอยู่นี่ บ่ว่าสิขายของ สินค้าก็เป็นสินค้าแบบพม่า แต่ว่าพวกเสื้อผ้านี่เป็นคนไทยขายอยู่ครับ เดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิงโรงหนังเก่าในตำนาน โรงหนังพระโขนงครับ โรงหนังนี่สมัยก่อนนี่ โอ้ยบ่มีไผบ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย ผมก็เคยมาเบิงโรงหนังนี่เด้พี่น้อง สมัยก่อนนี่คึกคักอีหลี โรงหนังพระโขนงนะครับ นี่พี่น้องเขามากะ ขายเสื้อผ้าเป็นส่วนมากนะครับ ของอยากของกินที่เป็นร้านอาหารพม่าพี่น้อง ผมบ่กล้าถ่ายให้เบิง เห็นเขาเจ้าเหลียวเบิงผม นี่พี่น้องมาเบิง นี่โรงหนังในตำนานครับ โรงหนังพระโขนง โอ้ย เหลือแต่ความทรงจำพี่น้องเอ้ย ทางในเป็นหม่องเก็บของเขาเจ้า อดีตในย่านพระโขนง มีโรงหนังมากถึงหกโรงเลยพี่น้อง ถือว่าหลายได้สมัยนั้น เป็นศูนย์ร่วมความบันเทิงยักษ์ใหญ่เลยทีเดียว ได้แก่หนึ่งพระโขนงเธียเตอร์ จุคนได้ประมาณ สองถึงสามพัน ที่นั่ง บาดนี้โรงหนังที่สองก็คือโรงหนังฮอลิเดย์ อยู่ฝั่งตรงข้ามพระโขนงเธียเตอร์ บาดนี้สามก็โรงหนังลอนดอน อยู่ถัดไปด้านซ้ายของพระโขนงเธียเตอร์ แล้วก็สี่พระโขนงรามาอยู่ฝั่งตรงข้ามลอนดอน ห้า โรงหนังเอเชียรามาอยู่ด้านในซอยสุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด บาดนี้ก็หก โรงหนังเจ้าพระยาเธียเตอร์ อยู่เยื้องกับเอเชียรามาครับ นี่ครับหม่องไอ้โรงหนังลอนดอนนี่ผมเข้ามาตอนนี้กลายเป็นหม่องจอดรถละพี่น้อง <laughs> นี่ก็เป็นโรงหนังเก่าเด้ ในอดีตย่านพระโขนง แม้ว่าสิเป็นชานเมืองแต่ก็เคยเป็นย่านที่มีการค้า ที่เจริญรุ่งเรืองมากเลยพี่น้อง นอกจากโรงหนังก็ยังมีห้างสรรพสินค้า ไทยไดมารูเปิดบริการเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ แล้วก็ห้างอาเชียน ห้างเอดิสัน เอ ที เอ็ม เวนโก้ แล้วก็ยังมีร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า มีตลาดสด มีร้านขายเสื้อผ้า มีธนาคารหลายครับพี่น้อง ผมลองย่างเข้ามาในตลาดสด ก็คึกคักอยู่พี่น้อง ก็มีอาหารการกินพวกไอ้ผักพวกไอ้หมูพวกเนื้อขาย นี่ก็ถือว่าคึกคักอยู่ แต่ว่าด้านนอก แถวโรงหนังเก่านั่น ขายเสื้อผ้าขายของหลายอยู่ แต่คนบ่ค่อยคึกคักปานใด แต่ว่าเข้ามาด้านนี้ก็ถือว่ามีผู้คนย่างหลายอยู่ครับ นี่เห็นก็อุ่นใจอยู่ ดีก็ด้านนอกที่ผมพาพี่พาน้องย่างครั้งแรกที่มีเสื้อผ้า สิบ่ค่อยมีผู้คนหลายครับ แต่ก็บ่แน่เด้ครับ วันเสาร์อาทิตย์อาจสิหลาย มื้อนี้ผมมาตรงกับวันจันทร์เด้อพี่น้อง เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย่านพระโขนงก็มีรถไฟฟ้าสายสุขุมวิทเปิดให้บริการ ก็เฮ็ดให้พระโขนงคึกคักขึ้นคือกันเด้ครับพี่น้อง รถไฟฟ้าเริ่มเปิดให้บริการก็มีกองทัพคอนโดมิเนียม ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยรูปแบบใหม่เข้ามาปักหลักอย่างต่อเนื่อง ในช่วงที่ว่ารถไฟฟ้าเข้ามา จนกระทั่งปัจจุบัน ก็มีคอนโดมาสร้างในย่านพระโขนงแล้วมากกว่า สิบ โครงการขึ้นไปเด้อครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ คลิปนี้ก็หวังว่าให้พี่ให้น้อง เคยมาเที่ยวพระโขนงในอดีต ได้คิดฮอดคิดถึงครับ มื้อนี้สวัสดีครับ